สรยุทธสวนทันทีหลังมัลลิกาแขวะเชิญแต่ก้าวไกล ในรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอที่จัดผ่าน YouTube หลังจบรายการเรื่องเล่าเช้านี้ ซึ่งหลายครั้งก็มักจะมีแขกรับเชิญมาพูดคุยในประเด็นที่กำลังเป็นที่สนใจในสังคมค่ะ อย่างเมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมา ก็มีการพูดคุยกับพิธาลิ้มเจริญรัตน์แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคก้าวไกล ล่าสุดรายการกรรมกรข่าวคุยนอกจอ ช่วงหนึ่งก็ได้หยิบยกคลิปของนางมัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุข อดีตกรรมการบริหารและสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ไลฟ์กล่าวพูดถึงสรยุทธสุทัศนจินดา โดยตั้งคำถามว่าเมื่อไหร่สรยุทธจะเชิญมัลลิกาสักที เห็นเชิญอยู่ได้ระหว่างวิโรจน์กับพิธาสลับกันไปสลับกันมา เป็นโฆษกพรรคเขาหรือไง บอกไปว่ามัลลิกาบอก เขาก็เป็นพี่ฉันนี่แหละ ขออนุญาตวิจารณ์นะพี่ มันดูไม่งาม จรรยาบรรณจริยธรรมดูเยอะดูลำเอียง ซึ่งหลังจากจบคลิปดังกล่าวสรยุทธก็ได้สวนกลับทันทีบอกว่าโทรศัพท์ไปตั้งแต่เช้าแล้ว พอเห็นคลิปปุ๊บก็บอกทีมงานเลยว่าให้ติดต่อเลยสิ ตอนแรกไม่ได้รับสายน่าจะยังไม่ตื่น พอติดต่ออีกรอบก็บอกว่าเพิ่งตื่นยังนอนอยู่เลย ซึ่งสรยุทธก็กล่าวว่าที่เชิญมาคือในฐานะอดีตสสอีกมุมหนึ่งก็ถือว่าน้องคือการเมืองเราจะมีความเห็นต่างกันได้ไม่เคยตั้งข้อรังเกียจเลย ความสัมพันธ์มันต้องไม่เกิดความแตกแยกเขาวิจารณ์เราก็รับฟัง จริงๆตนก็บอกกล่าวมาก่อนหน้านี้แล้วว่าถ้าเชิญอีกฝากฝั่งที่แพ้การเลือกตั้ง มันก็จะเป็นภาพแปลกๆของโทรทัศน์เหมือนกัน บางทีก็เอ๊ะจะมาถามเพื่อเสียมหรอ หรือตนจะเชิญหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ของคุณมัลลิกาคือคุณจุรินทร์ถามว่าคุณจุรินทร์ครับทำไมถึงแพ้ แบบนี้ก็จะดูไม่งาม ยังจะเป็นการเหยียบย่ำซ้ำเติม เราจะถามอะไรหรอ หรือจะถามเช่นคุณจุรินทร์ครับ จากนี้จะทำหน้าที่ฝ่ายค้านยังไง ซึ่งก็ไม่ถูกต้องเพราะยังไม่ทันได้รับรองผลการเลือกตั้งเลยค่ะ